สมาชิกนะครับสภ.เมืองเข้ามาร่วมด้วยนะครับพร้อมด้วย ที่เป็นสารโครงการประธานกตตลอดแรกนะครับ
เอาใครนั่งมัน นั่น
ผู้ประสบภัยนะครับ
ยืนครับยืนครับยืนครับยืนนี่หนึ่งเข้ามาครับ เอารับเลยนะ
อาหัน
เดี๋ยววันจันทร์เริ่มเริ่มสร้างบ้านแล้ววันนี้ต้องจบ
ดีๆลูก
บ้านนี้สิบสี่คน
ไอ้จันหัวเราะหัวเราะอีกหัวเราะ
เก้า ยี่สิบเก้าคน
ที่บ้านนี้สามคน
ค่ะ ตีกลมๆสามสิบไปแล้ว
เก่า
เขาบอกคนนี้ก็เลยไม่ออกก็นึกถึง
ชุไอ้นะ ชุมชนยังยืนมึงมันไม่ได้ต้องทำที่ไหน
ไปตรงนู้นนิด
บ้านนี้กี่คนนะ
มองนู้นมา
สาม อ๋อมีสิบสามคนสามคน
ตกลงกันแล้วว่าถ้ามียาเสพติดเราจะไม่ช่วยเหลือแล้วเขาบอก
แล้วอีกบ้านหนึ่ง
บ้านใครเอ่ยก็
มาบ้านหนึ่ง
อีกบ้าน
แทนเหรอ มันไม่สบาย
ทั้งหมดกี่คนเนี่ยยี่สิบเก้า
คนค่ะวันนั้นค่ะ ป้าก็เลยกลมๆเอาสักสาม
นี่นะ กำนันเป็นคนวาง บ้านใครอยู่ตรงไหนพื้นที่เท่าไหร่กำนันเป็นคนจัดการกับพี่แฉะกับผู้ใหญ่ นี่คุยเรียบร้อยแล้วตรงไหนยังไงบอกพี่นั้นเขาที่ทางทางทางผู้ใหญ่บ้านเขานะโอเครู้เรื่อง
คนเยอะก็บ้านใหญ่คนเล็กก็บ้านน้อยบ้านเล็ก
เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันบ้านเล็กบ้านน้อยมันมีปัญหา
เดี๋ยวจะไปอิจฉา
เองไม่ทะเลาะพวก
เดี๋ยว
บ้านใหญ่เขาไม่ได้
เราเพื่อน
ทำให้ไม่เท่ากัน
นะ เออเดี๋ยวว่าไม่ไปใครเป็น
มันโชคดีได้บ้านใหม่
เจ้าของ
ยิ้มเลยแม่งอย่ามึงอย่าไม่บ่อยๆนะ
บ้านบ้าน
มาอย่ามาใกล้ๆหน่อย มา
พระ